อันยองอาเซโยพบกับ channel ซังรังแฮโยเคเกทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Roblox เราจะมาเล่น map แนวผีกันบ้างนะ สลับแนวสลับสลับเกมที่มันไม่ใช่แนวผีกับแนวผีอะสลับกันอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า ชื่อ map นี้แปลเป็นไทยนะคะว่าฝันร้ายนะคะย้ำอีกทีเบต้านะฮะฝันร้ายเบต้าไม่ต้องตกใจว่าทำไมรูปอัดคลิปเป็นรูปผีปากสีกคือให้มันเหมาะกับ แบบนี้นะ เดี๋ยวขอทำการถ่ายชื่อ ไอ้นี่แป๊บนึง แป๊บนึงนะ แบบเนี้ยเราเป็นคนเจอนะฮะ จะเป็นคนเจอแบบผีเองเลยแบบหาตอนแรกแบบเออจะหาแบบผีอัดสักหน่อย ก็ กลายเป็น มันสูงสูงสิบยี่สิบคนนั้นขอเป็น สิบหกคนละกัน ลองดูถ้าแป๊บนึง สิบหกคนก็สิบหกคน เราจะมาเล่นแบบผี นะกันนะฮะ เดี๋ยวขอทำการเปิดเซา ขอปิดเสียงเพลง ในเกมก่อน มัน มันอะไรอ่ะ มันยังไงอ่ะ เออ มันเหมือนนับถอยหลังอ่ะ คือ เข้ามา เพิ่งเข้ามานะ อ่านั้นขอใส่เซาขอเปิดเซาหลอนแป๊บ เฮ้ย What the เฮ้ย เฮ้ย คุณพ่อ พ่อ พ่อโดนอะไรมา บอกลูกหน่อยได้ไหมคุณพ่อ พ่อโดนอะไรมา โอ้ เลือด <laughs> ดีนะอยู่ข้างบนนี้ อยู่ด้วย <laughs> อยู่ด้วย อยู่ด้วย <laughs> แต่ตรงนี้น่าจะรอดนะเพื่อน <laughs> แต่เพื่อน จะเปิดเซาหลอนดีหรือจะเปิดหรือจะหาเพื่อนดีวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ขอเตียงสีส้ม <laughs> อะไรของ อ๋อ มันมีหลายตัว ให้เรา อ๋อ มันเหมือนไอ้นั่น มันเหมือนลิฟต์อ่ะ มันเหมือนลิฟต์อ่ะ มันเกมนี้มันเหมือนลิฟต์อ่ะ มันเหมือนลิฟต์อ่ะ แต่เป็น เปลี่ยนจากลิฟต์เป็นแนว เอ่อ เป็นแนว ไอ้นั่นน่ะ อะ เป็นไม่รู้ไอ้ แจ็คคิลเลอร์ใช่ไหม โอ้โห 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 แจ็ค the Killer อยู่ข้างบน เพื่อน แจ็ค the Killer อยู่ข้างบน ระหว่างเพื่อนหนีนะฮะ ระหว่างเพื่อนหนีนะฮะ กระโดดที่ฮือรอเลย มาทำไม มึง คุณมาทำไม คุณมาทำอะไรที่นี่ อืม ทัดเลย ทัดเลยเพื่อนแป้น รอห้าสี่ เวลา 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 อย่างวะ อย่างวะ เรารอดได้ไง เรารอดได้ไงก่อน เรารอดได้ไง คุณคุณนะแบบอย่างนี้ อะไรก็ออกมาแน่นอนเสื้อผม เสื้อผมเพื่อนเสื้อผมเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวมันออกมา เราหนีรออะไร เดี๋ยว เราเป็นผีเราเก็บเหรียญได้ไหม เฮ้ยเก็บเหรียญได้ด้วยเว้ย ว้าทุกคนเป็นผีกันหมดแล้ว ทุกคนเป็นผีกันหมดแล้วอ่ะ นี่คือการแพร่ระบาดเชื้อโรคสาย เชื้อโรคไวรัสสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมเพื่อน นี่คือนี่คือเพื่อนที่แท้ทรู เพื่อนคือ สนุกนะแบบเนี้ยขอบอกเลยว่าสนุกเด้อ เจ้าเหมียวเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะเจ้าเหมียว ขอเป็น ก็เป็นพื้นที่พื้นที่แล้วกันคือ มันซวยมากอะตรงตรงเออเพื่อนเราตรงนั้นไปนะตรงนั้นมันซวยสำหรับเรานะ อ๋อครูเบลดี้ <laughs> หวัดดีคุณครูเบลดี้ หวัดดีคุณครูเบลดี้ ถ้าให้ตอบนะให้ให้ตอบเลขนะฮะผมโง่เลขอยู่นะฮะคุณครูเบลดี้ ไปรอเลยคุณครูมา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  คุณครูมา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  ไม่สนใจแล้ว เอาชีวิตรอดให้พอ เอาชีวิตรอดให้ได้ก็พอ คือก็จบคลิปเลย เอิ่มคุณครูฮะ คุณครูฮะผมมีเรื่องปรึกษาคุณครูฮะ คุณครูฮะ คุณครูฮะ ผมมีเรื่องปรึกษาคุณครูฮะ คุณครูฮะ คุณครูฮะผมมีเรื่องปรึกษาคุณครูฮะ เจ้าเหมียวบอกว่าอันนี้ดีที่สุดเหรอเจ้าเหมียว ให้เพื่อนไปก่อน ให้เพื่อนเล่นไปก่อนเรายังไม่เราแต่ยังก่อน ใครเลคนเออเออคือคือคือ มันมาแล้วออกมันมาแล้วออก <laughs> มาดิมาดิกูพอจุกอ่ะกูพอจุกอ่ะพอจุกได้ทุกวันเลยอ่ะมาดิผี อีผีมาดิมาดิกูพอจุกอ่ะเอาดิ เพื่อนพาจุกเลยจุกเลยเออจุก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 เออเออเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ตุ้ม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  ตุ้ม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  เอิ่มแจ็ค The Killer ฮะ คุณทำให้ผมตายนะฮะ โอเค ดีเลย โอเค โอเคค่ะที่ปิดคลิปก่อน เอ้ยปิดคลิปอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคเราหาที่ปิดคลิปก่อนนะ โอเค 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไปแล้วหลับ